พระอาจารย์ฮะเอ่อใครที่ต้องการพระเครื่องสมัยก่อนนี่ กับพระอาจารย์ไสวต้องเป็นออกทุนเองหมดทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่ฮะก็มาคุยกับท่านก่อนไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ๆท่านจะทำให้ทุกคนไม่ใช่
บางคนมาพูดแล้วไม่ได้ก็มี
ไม่ก็มีก็มีอย่างของกรมชลก็ทำมาเยอะร้อยแปดองค์อธิบดีมาเอง
อธิบดีมาเอง
รุ่นศูนย์แปดนะยังเกษมมาแกะพิมพ์ให้
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็ของคุณวิรุณนี่ก็มาคุยกันก็มีทำพระบูชาทำอะไรให้เยอะแยะ
แล้วท่านมีทำครอบน้ำมนต์บ้างไหมฮะ
มีฮะมีรุ่นแรกรุ่นรุ่นสามเป็นข้อสมุนเก้าใบ
อาจารย์นะครับว่าพิธีกรรมสมัยนู้นกับสมัยนี้ถ้าทำสมัยนี้จะใช้ทุนทรัพย์เยอะมาก
ก็สมัยก่อนพระนั่งไม่เยอะนี่
สร้างมาเยอะ
ชุดละสี่รูปห้ารูปเท่านั้นเองแต่ว่านั่งนั่งกันยาว
ครับ
ชุดหนึ่งหกชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห พระอาจารย์นะผมเห็นในภาพนะท่านนิมนต์พระดังๆมาทั้งนั้นเลยฮะสมัยนั้นนะฮะ
พระสมัยก่อนนั่งไม่นั่งไม่ได้เขาไม่วิ่งล่อกันอย่างสมัยนี้เนี่ยสมัยนี้เขาวิ่งกันโห
รับงานซ้อนไม่มีนะฮะ
ไม่ก็ไม่เกินไม่เกินสองงานหรอก
ครับอาจารย์
เกินไม่ได้เพราะว่าไม่มีปัญญาไป
ครับครับครับ
พอชุดหนึ่งหกชั่วโมงอย่างโต๊ะนี่นั่งสามชั่วโมง
ครับ
พอลืมตาที่จบกัน
หลวงปู่โต๊ะกับบ้านอาจารย์นี่ก็สนิทกัน
สนิทครับ ก็งานศพปู่เรามาหลวงปู่โต๊ะไปแจกพระปิตามหาเสน่ห์เอง
ครับ ครับ
ไปเองเลย
แล้วผมได้ทราบมาว่าอาจารย์ก็มีผงหลวงปู่ด้วย
มีมีของอีพีเจกับเส้นเส้นเกษา
อาจารย์ก็เอามาผสมในพระเครื่องที่ทำมาตลอดนะฮะ
ใช่ใช่
อาจารย์ฮะแล้วข้อห้ามการใช้พระเครื่องของอาจารย์มีอะไรบ้างครับ
ก็เหมือนกับอาจารย์ไหวคือให้เป็นคนดี แค่นั้นเอง
ไม่ได้มีต้องอยู่ในทำนองของธรรม
หมั่นทำบุญหมั่นทำบุญบ่อยๆ
ครับ
แค่นั้นเอง
อาจารย์ฮะของพวกนี้ก็ก็ต้องมี
คือของดีอยู่กับคนดีของของของดีไม่อยู่กับคนไม่ดีแค่นั้นเองจบ
อ๋อครับผม ไม่มีข้อห้ามเสื่อมนู้นเสื่อมนี้จิตตกไม่มีนะฮะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะฮะอาจารย์
นอกยกเว้นของขโมยมานั่นน่ะไม่ไม่ดีไม่ดีสำหรับคนที่ขโมยนะแต่คนอื่นเอาไปก็จะดีขึ้นก็เปลี่ยน
อ่าฮะ ครับ อ่าใช่ครับเขาเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่
อาจารย์ฮะนอกจากอาจารย์ในชีวิตอาจารย์นี่หลวงพ่อไสวกับหลวงพ่อมหาวิบูลย์อาจารย์ก็ไม่ได้ไปที่ไหนเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้ขอวิชาใครมีหลวงพ่อหยอดให้กันมา
หลวงพ่อลำไยได้ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่บางอย่างไม่ได้ขอไม่ได้คุยกัน
แล้วหลวงพ่ออุตตมะได้ไหมฮะอาจารย์
อุตมะก็ไม่ได้ขอ
อาจารย์สนิทกับเกจิดังๆเยอะมากเลยนะอาจารย์
นะเพราะว่าหลวงพ่อเปิดมาก็ไม่ได้คุยเรื่องวิชา
อาจารย์ฮะถ้าอาจารย์จะจะเอาก็ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ได้มาก็คุยได้
ครับ
เพราะว่าวิชาหลวงอย่างหลวงพ่อหยอดเนี่ยสอนเรื่องเชือก
ครับ
อย่างเดียว
ครับ
ฮะ
อาจารย์ฮะส่วนใหญ่พื้นเพอาจารย์ก็มาทางเพชรบุรีนะวิชาต่าง
เพชรบุรีบอกก็ได้หลวงพ่อหลวงพ่ออีหลวงพ่อหลวงพ่ออิน
ๆ ครับผม
ฮะ
โอ้ได้มาจากทางต้นตระกูลอยู่แล้วไหมฮะ
ใช่บ้านมาอยู่หลังวัด
วัดวัดพระยางนะฮะอาจารย์
วัดยาง
แน่นอนฮะอาจารย์
แล้วก็พ่อมาก็สนิทกับพ่ออินด้วย
เป็นศิษย์ก้นกุฏิเลยฮะ
ย่ามาก็สนิท
โอ้
คือบ้านมาสนิทหมดอ่ะ
ครับอาจารย์ฮะ โอ้โหอาจารย์พระเกจิระดับประเทศนั้นเลยนะที่พูดมาฮะอาจารย์ฮะ
อ่ะ